สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการวิถีธรรมวิถีไทยนะครับซึ่งเป็นรายการที่จะสร้างความเข้าใจในสังคมพหุวัฒนธรรมร่วมกันนะครับผ่านทางสถานีวิทยุโทรทัศน์รัฐสภาดิจิทัล10แห่งนี้ท่านผู้ชมครับเมื่อเราเรียนรู้ร่วมกันมีความเข้าใจแล้วก็จะนำสู่ความสงบสุขนั่นเองในช่วงนี้ผมจะพาท่านผู้ชมนะครับไปเรียนรู้ร่วมกันในช่วงของวิถีอัลกุรอานครับ
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. صدق الله العظيم.
ในช่วงของวิถีมุสลิมไทยเราจะพาท่านผู้ชมนะครับไปแต่ละภาค และวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมนะครับยังอยู่กับเราในภาคใต้ครับ เราจะไปเรียนรู้และไปสัมผัสนะครับกับมัสยิดกลางจังหวัดปัตตานีครับ ท่านผู้ชมครับผมพาท่านผู้ชมมาที่มัสยิดกลางปัตตานีนะครับตั้งอยู่ที่ตำบลอาเนาะรูอำเภอเมืองจังหวัดปัตตานี ซึ่งมัสยิดแห่งนี้ออกแบบด้วยสถาปัตยกรรมที่สวยงามมีความโดดเด่น และยังเป็นศาสนสถานศูนย์รวมจิตใจของผู้ที่นับถือศาสนาอิสลามในภาคใต้ที่สำคัญที่สุดแห่งหนึ่ง รูปทรงภายนอกของมัสยิดมีต้นแบบมาจากทัชมาฮาล เป็นสถานที่เมื่อมาถึงปัตตานีแล้วต้องมาชมศิลปะและความสวยงามของตัวอาคาร มัสยิดแห่งนี้ยังได้ชื่อว่าเป็นมัสยิดที่สวยงามที่สุดในประเทศไทยอีกด้วย
เท่าที่ผมจำมานะครับมัสยิดกลางจังหวัดปัตตานีนะครับเริ่มก่อสร้างมาเมื่อพุทธศักราช 2497 นะครับ โดยใช้เวลาการสร้างมัสยิดกลางนี่เป็นระยะเวลาถึง 9 ปีด้วยกันนะครับ และก็ ในปี 2556 ท่าน จอมพลสฤษดิ์นะครับธนรัตน์นะครับได้มาเปิดพิธีในวันนั้นนะครับผม ก็ ก่อนเริ่มแรกนะครับคือได้ก่อสร้างนะครับช่วงเฉพาะกลางช่วงส่วนกลางเท่านั้นนะครับส่วนปีกซ้ายปีกขวานี่ยังไม่ได้สร้างขึ้นนะ รวมถึงสระน้ำด้วยนะครับเพิ่งมาเพิ่มเพื่อความสวยงามครับผมมัสยิดกลางจังหวัดปัตตานีนะครับโดยแบบนะครับในการสร้างครับสถาปัตยกรรมของ ทัชมาฮาลของประเทศอินเดียครับผมซึ่งเป็นแนวคิดของผู้ที่สร้างขึ้นมานะครับผมทุกวันศุกร์เนี่ยมี ผู้คนมาร่วมละหมาดในวันนั้นคือ ทุกวันศุกร์เลยคนจะล้นครับจนกระทั่งว่าข้างหลังนี้ก็มีคนมาละหมาดนะครับรอมฎอนก็คึกคักมากครับก็ คึกคักทุกปีเราจะเชิญอิหม่ามที่เสียงไพเราะไพเราะมาเพื่อดึงดูดให้คนมาละหมาดยิ่งไปกว่านั้นคือทางด้านหลังของมัสยิดกลางบริเวณสระน้ำนี่จะมี โซนเขาเรียกว่าโซนของผู้หญิงละหมาดครับครับทางมัสยิดกลางจังหวัดปัตตานีเนี่ยมีกิจกรรมนะครับในช่วงต่างๆนะครับอย่างเช่นนะครับการจัดแข่งขัน พระมหาคัมภีร์อัลกุรอานนะครับ กอรีแห่งประเทศไทยนะครับซึ่ง ก็องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่10ก็ได้ทรงมานะครับเป็นผู้มาแจก ถ้วยพระราชทานเองนะครับผมส่วนใหญ่ก็จะมาช่วงนี้ครับเริ่มมาเรื่อยๆนะครับมาเรื่อยๆผมจะเห็น มาจากกรุงเทพก็มีมาจากแถว ปทุมธานีนะครับ สุราษฎร์ มาทุกที่ครับผมเท่าที่ผมถามมาครับ ผมได้มีโอกาสไปประชุมของนวัตกรรมนะครับ ของมหาลัยมัสยิดฟาตอนีนะครับซึ่งก็ได้เชิญมัสยิดกลางไปและก็ได้วางแผนว่า เราจะ เขาเรียกว่าจัดตั้งอบรมมัคคุเทศก์ขึ้นนะครับและก็ ประสานกับหน่วยงานต่างๆนะครับไม่ว่ามาเป็นเอกลักษณ์ของมัสยิดกลางก็คือ จะทำเขาเรียกว่าของที่ระลึกครับ ก่อสร้างครับอาคารที่ระลึกครับผม ครับก็อัลฮัมดุลิลละห์ครับก็ขอผมก็เป็นตัวแทนคนหนึ่งของจังหวัดปัตตานีนะครับก็ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องนะครับทั่วทั้งประเทศนะครับมาชมครับมาดูสภาพแวดล้อมของเมืองปัตตานีครับเพราะว่าเมืองปัตตานีแท้จริงเป็นเมืองที่น่าอยู่นะครับ ทุกอย่างครับอาหารการกินก็อร่อยนะครับแล้วก็มีเอกลักษณ์นะครับเป็นเฉพาะของปัตตานีนะครับผมก็ขอเชิญชวนทุกคนมาเที่ยว เมืองปัตตานีครับผม
เราจะเห็นว่าบรรยากาศภายในมัสยิดเงียบสงบ เป็นมัสยิดที่สวยงามมีผู้คนมาเยี่ยมเยียนตลอดเวลา สัมผัสได้ถึงความสวยงามและความยิ่งใหญ่ของมัสยิดแห่งนี้ ทั้งอาคารสีที่ใช้ผสมผสานกันได้อย่างลงตัว เป็นมัสยิดที่สวยงาม แห่งหนึ่งในประเทศไทย และเชื่อว่าสิ่งที่ดีที่สุดอยากให้ท่านผู้ชมนั้นได้มาสัมผัสด้วยบรรยากาศของตัวท่านเองครับ ท่านผู้ชมครับเรากลับมาพบกับช่วงวิถีสนทนานะครับในรายการวิถีธรรม วิถีไทยทางสถานีวิทยุโทรทัศน์รัฐสภาดิจิทัล10กันเป็นประจำนะครับท่านผู้ชมครับเมื่อพูดถึงการเรียนรู้นะครับไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามในวิธีของการเรียนรู้นั้นมีความจำเป็น นอกจากเรียนเพื่อประกอบอาชีพแล้วอีกส่วนหนึ่งก็เรียนเพื่อดำเนินชีวิตของเราให้อยู่ในครรลองที่ถูกต้องของแต่ละศาสนาของแต่ละขนบธรรมเนียมประเพณีนั้นๆด้วยเช่นเดียวกันวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมนะครับไปที่เชียงใหม่ครับเพื่อที่จะไปรู้จักนะครับกับสถาบันเรียนรู้อิสลามประจำจังหวัดเชียงใหม่และโดยเฉพาะอย่างยิ่งในสถาบันนี้นะครับมีการรวมตัวกันเป็นชมรมมุอัลลัฟที่นั่นด้วยซึ่งวันนี้นะครับผมได้รับเกียรตินะครับจากประธานชมรมมุอัลลัฟนะครับในสถาบันเรียนรู้อิสลามประจำจังหวัดเชียงใหม่ที่จะมาร่วมพูดคุยกับผมผ่านทางระบบออนไลน์นะครับคุณอามีนาหรือว่าคุณสุจินันท์ ประภาพินกุลนัทนะครับซึ่งตอนนี้อยู่ในระบบออนไลน์กับผมแล้วนะครับอัสสลามุอะลัยกุมครับ
ค่ะวะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ
ครับผมขอบคุณนะครับที่ได้ให้เกียรติมาพูดคุยกับรายการของเราในวันนี้อยากให้คุณอามีนาเนี่ยนะครับได้พูดถึงสถาบันสักหน่อยก่อนนะครับสถาบันเรียนรู้อิสลามประจำจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยนะครับว่ามีความเป็นมาอย่างไรแล้วก็มีกิจกรรมอะไรบ้างครับ
ทางสถาบันเรียนรู้อิสลามประจำจังหวัดเชียงใหม่นะคะได้เปิดมานี่ก็เข้าปีที่10นะคะ กิจกรรมที่ผ่านมาหลักๆของเราเนี่ยเริ่มแรกมาก็
ครับ
จากการ สอนมุอัลลัฟนะคะเราใช้คำว่าหลักสูตรอบรมอิสลามขั้นพื้นฐานนะคะมีการเรียนการสอน16ครั้งนะคะตอนนี้เปิดมาเป็นรุ่นที่19ค่ะ
ครับผม
ส่วนมากเราก็จะสอนเกี่ยวกับอิสลามขั้นพื้นฐานหลักปฏิบัติหลักศรัทธานะคะเพื่อให้ พี่น้องเนี่ยเข้าใจในอิสลามค่ะ
ครับผมนอกจากผู้ที่สนใจในอิสลามแล้วนะฮะก็คือเขาอาจจะยังเข้ารับหรือไม่เข้ารับอะไรก็แล้วแต่ถ้าเขาสนใจเขาสามารถที่จะเข้ามาศึกษาได้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเรามีนักศึกษาทั้งมุสลิมเดิมมุสลิมใหม่แล้วก็ ผู้ที่สนใจอิสลามค่ะ
ซึ่งเขายังไม่ได้รับนับถืออิสลามนะฮะแต่ว่าเขาสามารถมาเรียนรู้ได้ใช่ไหมครับอันนี้
ใช่ค่ะ เราเปิดกว้างสำหรับทุกท่านเลยค่ะ
ครับผมแล้วอย่างนี้เองเนี่ยในจังหวัดเชียงใหม่ท่านผู้ชมเมื่อพูดถึงจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยจะไม่เหมือนกับบริบททางจังหวัดชายแดนภาคใต้จะมีพี่น้องมุสลิมอยู่เป็นจำนวนมากเลยทีเดียวแต่จังหวัดเชียงใหม่เนี่ยเมื่อพูดถึงหันไปหันซ้ายหันขวาผมเห็นมีพี่น้องมุสลิมอยู่เหมือนกันแต่ส่วนใหญ่จะเป็นพี่น้องจีนห่อใช่หรือเปล่าหรือว่ายังไงฮะ
ใช่ค่ะทางเหนือนี่ก็จะมีพี่น้องจีนฮ่อที่จะเป็นส่วนใหญ่นะคะ
แล้วทุกวันนี้เนี่ยสถาบันหรือชมรมมุอัลลัฟของเราเนี่ยเราใช้สถานที่ที่ไหนเป็น ที่เรียนรู้ครับ
ใช้สถานที่ตรงสถาบันเลยค่ะสถาบันเรียนรู้อิสลามประจำจังหวัดเชียงใหม่
อยู่ที่ไหนฮะอยู่ที่ไหน
เพิ่งจะก่อตั้งค่ะตอนนี้อยู่ที่สารภีค่ะ
สารพีใช่ไหมครับเป็นหน่วยงานหรือว่าอาคารที่เรา สร้างขึ้นมาต่างหากถูกไหมฮะนี้
ใช่ค่ะ
อ๋อครับผมฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้เองเนี่ยนะครับ นอกจากกิจกรรมการเรียนการสอนแล้วเนี่ยนะครับมาถึงผลพวงที่เกิดขึ้นนะของพี่น้องนะครับที่เรียนรู้อิสลามแล้วก็ได้เข้ารับอิสลามหรือที่เราอาจจะเรียกกันว่ามุอัลลัฟนั่นเองนะครับท่านผู้ชมครับมีการรวมตัวกันยังไงครับถึงได้มีการตั้งเป็นชมรมฮะอยากให้เล่าให้ฟังสักนิดหนึ่งครับ
ค่ะเกิดจากการรวมตัวของนักศึกษาเราเนี่ยค่ะ เริ่มต้นจากการที่คณาจารย์และก็บุคคลภายในสถาบันเนี่ยได้พูดคุยกันเกี่ยวว่าเราน่าจะมีการจัดตั้งอบรมชมรมขึ้นนะคะเพราะว่าเรามีการเรียนการสอนเนี่ยมาตั้ง 19 รุ่นแล้วแต่ไม่เคยมีการรวมตัวกันของนักศึกษาอย่างเป็นทางการด้วยกับการที่ว่าเราอาจจะไม่มีสถานที่นะคะแต่ตอนนี้เรามีสถานที่แล้วก็น่าจะมีการรวมตัวกันเพื่อที่จะได้ให้ความรู้กับนักศึกษารวมถึงกับ
อืม
ให้เขาเนี่ยมีเพื่อนมีกลุ่มที่จะช่วยเหลือกัน support กันในเรื่องของศาสนาค่ะ
อืมเพราะฉะนั้นหมายถึงว่ามันจะมีทั้งศิษย์ปัจจุบันและศิษย์เก่าด้วยหรือเปล่าที่มารวมกันผมเข้าใจถูกไหมนั้น
ศิษย์เก่าด้วยศิษย์ปัจจุบันด้วยแต่ว่าศิษย์เก่าเนี่ยก็ค่อนข้างจะติดตามกันยากนิดนึงเพราะฉะนั้นเราก็คิดว่าอาจจะต้องสร้างคนรุ่นใหม่อะค่ะเพราะว่านักศึกษาใหม่ของเราตอนนี้ส่วนใหญ่เลยนะคะ
อืม
เป็นมุสลิมน้องใหม่ที่แบบเด็กวัยรุ่นเยอะ
เหรอครับ
ช่วงหลังๆจะกลายเป็นว่าไม่ได้รับอิสลามเพราะการแต่งงานแต่เป็นเพราะการศึกษา ซึ่งอาจจะมาเรียนที่สถาบันบ้างหรือเรียนจากทางอินเทอร์เน็ตแล้วก็เข้ามาเรียนที่สถาบันแล้วก็มารับอิสลามที่เราเนี่ยค่ะ
โอ้ ครับ เราเคยประเมินไหมครับหรือว่าทางชมรมเองเนี่ยเคยว่าเอ๊ะ เขาทั้งเมื่อสักครู่คุณอามีนาบอกว่าที่เขาเข้ารับอิสลามเพราะว่าไม่ใช่ว่าเข้าเพราะการแต่งงานเข้าเพราะการเรียนรู้บางทีอะไรมันเป็นแรงจูงใจเขาอะครับที่ว่าเขาอยากจะเรียนรู้หรือมันคลิกอะไรตรงไหนฮะเขาถึงอยากได้เข้ามาเรียนเราเคยได้พูดคุยไหมครับ
ใช่ค่ะ อันนี้น่าสนใจนะคะประเด็นนี้เพราะว่าช่วงก่อนเนี่ยนักศึกษาเราส่วนมากรวมถึงตัวเองเนี่ยค่ะที่เรารับอิสลามนะคะส่วนใหญ่ก็จะมาจากการแต่งงานนะคะ
อืม อืม
แต่ปัจจุบันเมื่อ2-3 ปีหลังเนี่ย มันเป็นปรากฏการณ์ที่แปลกใหม่ที่ นักศึกษาไม่ใช่เข้าเพราะการแต่งงานแต่เป็นวัยรุ่นด้วยซ้ำไปเนี่ยค่ะบางคนเนี่ยเป็นนักศึกษาอยู่
อืม ครับ
บางคนเนี่ยอายุ20ต้นๆหรือเป็น
อืม
แม้กระทั่งตอนนี้ก็มีสามีภรรยาที่สนใจอิสลามมาศึกษากับเราอย่างนี้ค่ะ
ครับ อืม
น่าจะเป็นเพราะการเผยแผ่
ตรงเนี้ยฮะ ครับ
ทางอินเทอร์เน็ตด้วยที่เขาไปเห็นอะไรในอินเทอร์เน็ตมีไอเน็ตไอดอลอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่เปลี่ยนศาสนามาเป็นอิสลามและทำให้เขาอะสนใจ
อืม
ที่จะเรียนรู้เพิ่มเติมและเข้าใจในอิสลามนะคะ
อืม ฮะนี่คือแรงกระตุ้นส่วนหนึ่งนะฮะใช่ไหมครับที่ทำให้เขานั้นได้ ได้สนใจแล้วก็มาเรียนรู้ส่วนจะรับหรือไม่รับนั่นก็อยู่ที่ฮิดายะห์อยู่ที่ทางนำของพระผู้เป็นเจ้านั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เราจากวันนั้นจนถึงวันนี้เนี่ยชมรมมูอัลลัฟนะฮะของเชียงใหม่เนี่ยเราตั้งมาได้ประมาณสักเท่าไหร่แล้วครับ
เราเพิ่งจะคุยกันเมื่อครั้งแรกนะคะที่มีการประชุมเนี่ยวันที่ 20 กว่าของเดือนพฤศจิกาที่ผ่านมานี่เอง
อืมครับ
นะคะเพิ่งจะไม่นานนี่เองก็ลองรวบรวมกันพี่น้องมาคุยกันหน่อยซิอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ได้ 20 ท่านในการประชุมครั้งแรกนะคะแล้วก็มีคนเสนอตัวเข้ามาอยู่ในเป็นประธานเป็นกรรมการชมรมเนี่ยก็
ครับ
17 ท่าน แล้วก็มีการคัดเลือกประธาน รองประธานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วอย่างนี้เองเนี่ยในโอเค อาจจะเป็นระยะเวลาที่สั้นไปหรือเปล่าผมไม่ทราบนะครับว่าในเมื่อเราได้รวมตัวกันประมาณสัก 2-3 เดือนให้หลังไปเนี่ยนะครับเราได้มีการพูดคุยไหมครับว่าเอ๊ะ เราน่าที่จะทำอะไรในส่วนของมูอัลลัฟเองเนี่ยก็ย่อมจะรู้ว่าเอ๊ะตัวเองอาจจะมีพื้นฐานมาอย่างไรแบบไหนและควรจะเดินหน้าอย่างไรถ้าหากว่าเราเป็นผู้ที่เริ่มสนใจอิสลามตรงนี้เราได้คุยกันไหมครับว่าเอ๊ะเราจะมีแผนงานยังไงเบื้องต้น
เราเริ่มมีกิจกรรมในการรวมตัวกันในวันงาน สานฝันสานน้ำใจสู่สานสันติของสถาบันที่เพิ่งจะเกิดขึ้นนะคะก็มีการจัดตั้งซุ้มชมรมในงานนะคะเพื่อที่จะเปิดตัวสถาบันเชิญชวนพี่น้องเข้ามาร่วมชมรมและก็มีการ จัดซุ้มที่เลี้ยงอาหารนะคะเป็นของชมรมเรา
ครับผมฮะจริงๆเราตั้งชมรมมาแน่นอนสถาบันเนี่ยเป็นสถาบันที่ให้ความรู้นะกับหลากหลายทั่วไปโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่สนใจอิสลามด้วย แล้วตอนนี้เราตั้งชมรมเข้ามาเป็นเหมือนกับว่าเป็นส่วนย่อยของสถาบันนั่นเอง เรามีความคาดหวังยังไงครับในการตั้งชมรมครั้งนี้เราได้มีการคุยกันเนี่ยเราคาดหวังอะไรครับ
ค่ะ สิ่งที่คาดหวังก็คือเราอยากจะรวมตัวกันเพื่อที่จะได้ เรียนรู้แล้วก็อยู่ร่วมกันช่วยเหลือซึ่งกันและกันหากว่าพี่น้องท่านใด ในชมรมเนี่ยค่ะมีปัญหาก็สามารถที่จะพูดคุยกันได้ทางสถาบันก็พร้อมที่จะยินดีช่วยเหลือนะคะ เพราะว่าบางคนเข้ามาก็จะมีปัญหาอย่างที่เคยประสบก็เคยมีปัญหาด้านที่อยู่อาศัยหรืออะไรอย่างนี้ค่ะก็ทางนี้เราก็ ในเบื้องต้นเราก็สามารถช่วยเหลือได้ค่ะ
จากวันนั้นจนถึงวันนี้ระยะเวลาประมาณ นานพอสมควรแล้วนะครับกับการเข้ารับอิสลามของคุณอามีนาเองเนี่ยนะฮะแล้วคุณอามีนาได้มีส่วนในการที่จะช่วยสนับสนุนหรือส่งเสริมหรือสอนน้องๆรุ่นใหม่ในส่วนไหนบ้างครับ
ที่มาเรียนใช่ไหมคะ ก็ตอนนี้ได้รับหน้าที่เป็นครูสอน หลักสูตรอิสลามขั้นพื้นฐานในเรื่องของการละหมาดแล้วก็หลักสูตร อัลกุรอาน ขั้นพื้นฐานเรียกว่าหลักสูตรกิรอตีค่ะก็เราจะสอนทั้ง onsite ออนไลน์ด้วยค่ะ แต่ตอนนี้ตั้งแต่โควิดมาเนี่ยเราก็ไม่หยุดงานพวกนี้นะคะเราก็มีการสอนอัลกุรอานออนไลน์มาตลอดเพราะฉะนั้น ลูกศิษย์เราเนี่ยก็จะหลากหลายจังหวัดค่ะมีทั้งพี่น้องภาคกลางภาคใต้ด้วย
ครับผมเพราะฉะนั้นตรงนี้เองเนี่ย ถึงแม้ในช่วงนี้อาจจะเบาบางลงบ้างแล้วเราเริ่มกลับมา onsite หรือยังครับ
สำหรับกิรอตีเนี่ยนะคะตอนนี้ไม่ได้ onsite เพราะว่ามันเป็นหลักสูตรที่ต่อเนื่องเราจะเรียนตั้งแต่เล่ม1จนถึงเล่ม5ตอนนี้ก็พี่น้องก็เรียนกันเล่ม5นะคะถ้าจบเล่ม5ปุ๊บเนี่ยก็จะสามารถอ่านกุรอานได้ คือเป็นหลักสูตรที่ใช้ระยะเวลาค่อนข้างสั้นนะคะ
ครับผมฮะตอนนี้ถ้าสมมุติว่าผู้ที่ไม่ได้อยู่ในเชียงใหม่เอาละอย่างผมเนี่ยอยู่กรุงเทพหรือใครที่ชมรายการนี้อยากจะเรียนรู้กิรออาตีบ้างที่ผ่านทางออนไลน์เนี่ยเขาสามารถติดตามได้ไหมครับหรือว่าเป็นกลุ่มเฉพาะหรือว่ายังไง
ก็สามารถที่จะอ่านอัลกุรอานได้อย่างถูกต้อง ค่ะ ค่ะสามารถเข้ามาทักทายกันที่เพจสถาบันเรียนรู้อิสลามประจำจังหวัดเชียงใหม่แล้วเราก็จะดึงเข้ากลุ่มไลน์ค่ะเราสอนที่ไลน์
ครับผมก็คือถือว่าเป็นอีกช่องทางหนึ่งนะครับเพราะว่าตัวคุณอามีนาเองเนี่ยย่อมมีประสบการณ์ว่าเราเข้ามาใหม่หรือว่าถึงแม้ว่าเราอาจจะเข้ามานานแล้วแต่ว่าต้องการเรียนรู้เพิ่มเติมเนี่ยก็จะรู้ในทางว่าเขาจะเกิดปัญหาตรงไหนแบบไหน
ใช่ค่ะ
นะเหมือนกับที่เราเป็นแล้วก็จะได้ ขยายจุดนั้นให้มันชัดเจนนะครับเอาละครับในช่วงสุดท้ายอยากให้คุณอามีนาได้พูดเชิญชวนนะฮะผู้ชมรายการหรือแม้แต่พี่น้องก็ตามเนี่ยเข้ามาร่วมสนับสนุนกิจกรรมของสถาบันหรือว่าชมรมมุอัลลัฟเองโดยเฉพาะอย่างยิ่งในส่วนของคนเชียงใหม่เองครับ
ค่ะก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องนะคะโดยเฉพาะชาวเชียงใหม่เนี่ยค่ะเพราะว่าอยู่ใกล้กันเนาะสามารถที่จะเข้ามาเรียนรู้ศาสนาอิสลามไม่ว่าท่านจะเป็น มุสลิมเดิมมุสลิมใหม่หรือผู้ที่สนใจอิสลามนะคะเราเปิดรับทุกๆท่านทุกๆคนที่จะเดินเข้ามา ที่สถาบันเนี่ยมี จิตอาสาของเราอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะคุณครูที่มีความรู้ความสามารถที่จะให้คำปรึกษา ในทุกๆเรื่องของอิสลามได้ค่ะและสามารถติดตามเราทางเพจ
ครับ
สถาบันเรียนรู้อิสลามประจำจังหวัดเชียงใหม่ในเพจ Facebook ได้ค่ะ
ครับผมฮะท่านผู้ชมครับนั่นก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางของการเรียนรู้ร่วมกันนะครับไม่ว่าท่านจะไปนับถือศาสนาใดก็ตามแต่การเรียนรู้นั้นไม่ได้ปิดกั้นนะครับเพื่อเป็นการสร้างความเข้าใจซึ่งกันและกันนะครับกับสถาบันเรียนรู้อิสลามประจำจังหวัดเชียงใหม่นะครับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะครับท่านประธานชมรมมุอัลลัฟนะครับสถาบันเรียนรู้อิสลามประจำจังหวัดเชียงใหม่นะครับคุณอามีนานะครับประภาพินกุลนัทด้วยความขอบพระคุณมากนะครับสลามอะลัยกุมครับ
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ
ท่านผู้ชมครับในช่วงของวิถีสนทนาวันนี้เวลาของเราหมดลงเพียงเท่านี้เราจะกลับมาพบกับท่านผู้ชมใหม่ในครั้งต่อไปครับ ผมเชื่อว่าการเรียนรู้นั้นไม่ได้มีปิดกั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นศาสนาใดก็ตามหรือแม้แต่อายุก็ไม่ใช่เครื่องปิดกั้นสำหรับการเรียนรู้อย่างเช่นชมรมมูอัลลัฟจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งอยู่ในสถาบันนะครับการเรียนรู้ศาสนาของจังหวัดเชียงใหม่ด้วยเช่นเดียวกันได้มีการพยายามผลักดันและก็เดินหน้าอย่างต่อเนื่องเพื่อที่จะสร้างสังคมนี้ให้มีความเข้าใจและสงบสุขครับนี่คือทั้งหมดของรายการวิถีธรรมวิถีไทยวันนี้เวลาของเราหมดลงเพียงเท่านี้แล้วผมสมานงามขนงและทีมงานของเราทุกคนลาท่านผู้ชมไปก่อนครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับ การอยู่ในสังคมพหุวัฒนธรรมนั้น การเรียนรู้และเข้าใจซึ่งกันและกัน ถือว่าเป็นความจำเป็นและมีความสำคัญ แต่บางคนอาจจะมีความเกรงอกเกรงใจโดยการปฏิบัติตามหลักการอิสลามแล้วเกรงว่าผู้อื่นจะเข้าใจผิดและไม่พอใจในการปฏิบัติของตนเอง ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า บุคคลใดที่แสวงหาความโปรดปรานจากอัลลอฮ์โดยมนุษย์โกรธเกลียดเขาเช่นนี้พระองค์อัลลอฮ์จักทรงให้เขาพอเพียงจากเสบียงปัจจัยของมนุษย์ ส่วนบุคคลใดแสวงหาความพอใจจากมนุษย์ ทว่าอัลลอฮ์ทรงกริ้วโกรธเขา เช่นนี้พระองค์จักทรงมอบเขาให้แก่มนุษย์หมายถึงพระองค์อัลลอฮ์จักไม่สนใจเขานั่นเอง บันทึกโดยติลมีซี